s a l ม o n Podcast มันสดอร่อยก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1หนึ่งเลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ w w w m y h o l a com นะคะเข้าไปได้เลยคะ่ะสตาราศี ที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาราสีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็น EP ที่35แล้วนะคะจะเป็นดวงระหว่างวันที่14บสถึงยีมิถุนาย,ยน2,564ก็สัปดาห์นี้นะคะก็จะมีดาวย้ายทั้งหมด1ดวงจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ปกติแล้วเราจะได้ยินดาวพุธด,ดาวสุกย้ายแล้วก็มันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงไปในมิติต่ตางๆเช่นว่าเอ้ยดาวพุธย,ย้ายการคมนาคมการสื่อสารแยกดาวสุกย้ายเนี่ยตลาดหุ้นเอยการลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับทองคําหรืออะไรอย่างนั้นก็จะมีการขยับปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะคะส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ว่าเอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าดาวอาทิตย์จริงๆในแง่ bra. ของความหมายมันนะมันเหมือนการเปลี่ยนโฟกัสของเดือนว่าเดือนนี้มันเข้าสู่ราศีนี้แล้วนะมันเป็นเรื่องราวนี้จะเด่นขึ้นมาอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าเป็นฝรั่งหน่อยสมมุติว่าถ้าตอนนี้มันเป็นราศีมิถุนใช่ไหมเขาก็จะเป็นฤดูมิถุนอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้นะคะดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนแล้วอย่างเดือนก่อนมันก็จะไปโฟกัสที่ราศีพฤษภเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนแล้วก็ อะไรแนวๆนั้นมันก็บูมขึ้นมาอย่างที่เราเห็นว่ามันมีเรื่องของบิตคอยหรือว่าการลงทุนในคริปโตที่มันเป็นกระแสอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็โดนทุบหนักๆนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เป็นพฤกษภาคมมันจะโดนทุบนะแต่ว่าในช่วงพฤษภาคมมันมีดาวหลายๆท่วงอ่ะไปมารุมมาตุ้มอยู่ที่ช่องราศีพฤกษศพซ,ซึ่งเวลาดาวมารุมมาตุ้มอ่ะมันจะมีเรื่องเยอะวุ่นวายขยับตัวไม่ได้ทําอะไรไม่ได้มากๆอย่างเนี้ยนะคะช่วงเดือนเนี้ยแล้วก็ตั้งแต่ 1- นถึงสสัปดาห์ก่อนดาวมันค่อยๆทยอยย้ายออกมาแล้วแล้วตอนนี้นะคะดวงอาทิตย์ก็เหมือนย้ายโฟกัสนะคะว่าตอนนี้นะคะประชาชนคนในประเทศคนในโลกหรือว่าอะไรก็ตามต่างๆนะคะไปโ โฟกัสที่ราศีมิถุนทีนี้ราศีมิถุนคืออะไรนะคะโฟกัสของมันก็จะไปที่ อะไรใหม่ๆเราไปสื่อสารกับคนข้างนอกนะคะออกไปพบปะผู้คนมีการเดินทางระยะสั้นๆหรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับการเปิดประเทศการบินข้ามไปมาเอกสารสัญญาหรือว่ามีการประกาศอะไรใหม่ๆขึ้นมาในช่วงนี้อาจจะมีนวัตรกรรมอะไรใหม่ๆนะคะมีการลงทุนหรือข่าวเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆคิณต้องเล่าน,นิดนึงว่า,าสมมติว่าเป็นการลงทุนเราจะคิดถึงพวกดาวศุกร์หรือราศีพฤกษ์แต่ในยุคสมัยใหม่อะ่ะ พิมไปนั่งฟังเรื่องเกี่ยวกับบิตคอยมาข้อไอเดียของบิตคอยอ่ะมันเหมือนอยากจะปลดแอกเรื่องระบบการเงินอ่ะในยุคเก่ามีพวกธนาคารพวกรัฐบาลอ่ะเข้ามาเหมือนควบคุมต่างๆทําให้เราไม่สามารถทําอะไรบางอย่างได้หรือว่าจะต้องมีแนวคิดอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายของกฎของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบิตคอยอ่ะมันมีความคิดเหมือนจะปลดแอกจากสิ่งนั้นเป็นอะไรใหม่ๆเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาซึ่งไอเดียโดยคอนเซปต์มันอ่ะ มันไม่ได้แมชกับดาวการเงินในโลกเก่าแบบดาวสุขที่ผ่านมาทองเนี่ยคือดาวสุขนะคะทีนี้มันเป็นอะไรใหม่ๆอ่ะแล้วมันดันไปแมชกับคอนเซปต์ของความเป็นดาวพุทธเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าก็มีความเป็นไปได้นะที่เดือนนี้ คนก็ยังโฟกัสไปที่การลงทุนเหมือนกันแต่ว่าเป็นการลงทุนแบบดาวพุดอะไรที่มันดูเป็นเครือข่ายการสื่อสารการคมนาคมหรือการเดินทางระยะสั้นๆอะไรแนวนี้รวมถึงบิตคอยและถ้าประเด็นในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะมีประกาศอะไรที่เกี่ยวกับการเปิดกิจการหรือปิดกิจการหรืออะไรแนวๆนี้เข้ามาเหมือนกับกว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆที่จะต้องพูดคุยกันน่ะนะคะจริงๆเรื่องการเปิดกิจการหรือว่าการกลับมาขยับเคลื่อนไหวมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจาก สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติแล้วอันแรกก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งราศีมิถุนมีดาวจำตัวเป็นดาวพุธนะคะอันนี้คือข้อแรกข้อที่2ดาวพุธเป็นปกตินั่นก็หมายความว่าโอเคอะไรที่มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในก่อนหน้านี้มันก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังเคลื่อนไหวได้ไม่ดีด้วยความที่ว่าดาวพุธยังไม่ย้ายราศีคือยังอยู่ในราศีเดิมคือราศีพฤษภนะแต่เดินปกติ และก็ยังเจอกับราหูที่เป็นดาวเกี่ยวกับเจ้ากรมข่าวลืออยู่ข่าวลือมันก็ทํางานมาตลอดในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเราก็ได้ยินตั้งแต่ข่าวเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็ข่าวลืออะไรต่างๆที่เราได้ยินมานะคะคราวนี้เราว่ามันยังไม่หมดไปเพราะว่าถ้ารอให้มันหมดไปอ่ะจะต้องรอให้ดาวพุธอ่ะย้ายออกมาหรือว่าอยู่ไกลๆจากราหูก่อนซึ่งเอาจริงๆนะคะ เราดูว่าตอนนี้องศาของดาวพุธกับราหูในสัปดาห์นี้มันคือใกล้กันมากเพราะฉะนั้นคิดว่าข่าวลือยังคงทํางานอยู่นะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยใครที่ลงทุนในพวกคริปโตเคอเรนซียังไงก็ต้องระมัดระวังอีกอยู่ดีนะคะเพราะว่าพิมอาไปสังเกตมาแล้วว่าทุกครั้งที่ดาวมันเดินอยู่ในองศาประมาณนี้นะคะแล้วก็พิมลองแบ็กเคสกลับไปเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการตกอยู่เหมือนกันยังไงก็ต้องระมัดระวังโอเคเราอัปเดตกันว่าดาวพุธกลับมาเดินปกติแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าวันไหนนะคะ ก็ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่16มิถุนายนอันนี้คือข่าวดีที่ยังไม่ได้ดีร้อเอร์เซนตะอย่างน้อยมันก็ขยับนิดนึงลหละแต่ว่าข่าวร้ายอันนี้ร้ายจริงนะคะก็คือดาวพลหัสค่ะดาวพล,ห,วพลหัสเป็นดาวที่ควบคุมกลไกลใหญ่ในแง่บวกอะ่ะคํำว่ากลไกลใหญ่ในแง่บวกหมายถึงว่าการขยับขยายในทิศทางของเศรษฐกิจ ของภาพรวมที่มันเดินไปข้างหน้าอะไรที่มันเป็นใหญ่ๆอะค่ะมันก็เดินไม่ปกติเหมือนที่ผ่านมาแล้วเอาแหลยคนอาจจะถามว่าที่ผ่านมามันเดินปกติแล้วหรอวะไอ้ที่เดินปกติเนี่ยมันก็ไม่ใช่เศรษฐกิจดีนะใช่มันอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีในแง่ของการที่เราเป็นคนตัวเล็กนึกออาไหมแต่ว่าคนใหญ่ๆอะอาจจะไม่ได้รู้สึกหรือได้รับผลกระทบขนาดนั้น คำว่าไม่ได้รับผลกระทบอ่ะไม่ได้แบบความว่าเราวัดผลกันตั้งแต่ตอนปีก่อนเฮ้ยเกิดโควิดนะแต่เราวัดผลกันตั้งแต่ช่วงนี้นี้อ่ะคือก่อนหน้านี้ที่มันเริ่มดีขึ้นมามันอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงอาจจะเป็นทางอ้อมอยู่แต่คราวนี้คือเขาจะเริ่มรู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเศรษฐกิจมันแย่จริงว่ะคนที่เคยพูดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันเดินไปข้างหน้าชีวิตยังโอเคอยู่อ่ะเขาจะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิด อะไรที่มันเหมือนขยับขยายไปก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นการขยับขยายแบบหลอกลวงประมาณหนึ่งเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ากราฟของมันค่อยๆชะลอตัวลงทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพิมพูดไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสกับการย่อตัวหรือว่าการหดตัวของคนที่ติดเชื้อโควิดใช่ไหมว่ามันสัมพันธ์กันว่าถ้าดาวพฤหัสอ่ะมันไม่เดินไปข้างหน้าช่วงที่มันชะลอตัวมันมีแนวโน้มว่าจะติดน้อยลงแต่สําหรับปีนี้พิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริงๆคือพิมพูดไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วว่า มันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ด้วยความที่ปีเนี้มันเป็นปีที่ดาวพุธดาวประจําประเทศของเราอะน,นะทุกคนมันเป็นดาวกากิดี ทีนี้ดาวพุธอะแล้วก็ราศีมิถุนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดถึงอะไรที่มันเกี่ยวกับระบบหายใจปอดอย่างนี้ได้ด้วยมาดูอย่างนี้พิมพ์ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นระยะเนี้ถ้าให้พูดกันจริงๆก็ยังคงเป็นระยะที่ต้องระมัดระวังอยู่แต่เศรษฐ,ฐกิจอะถอยตัวลงแล้วนะคือพิมพูดจริงจริงนะทุกคนถ้าคิดจะเปิดธุรกิจกิจการอะต่อให้ดวงตัวเองในปีหน้าอยู่ในแก๊งราศีที่ดีอะเช่นโอเคปีหน้าราศีมีนดีขึ้น ปีหน้าราศีกันดีขึ้นอย่างเงี้ยแต่พิมพ์ก็ไม่แนะนําให้เปิดกิจการที่มันเป็นหน้าร้านจริงๆนะสำหรับคนที่จะเปิดภายในประเทศนะเพราะว่าดวงประเทศของเราอ่ะยังไม่ดีต่อเนื่องกันอีกหลายปีเลยเช่น2565ก็ยังไม่ดี สองห้าหกหกมันจะมีดาวสองดวงนะคะไปทับดวงเมืองมีทั้งราหูราหูทับฟังก็ไม่ดีแล้วใช่ไหมแล้วดาวพฤหัสมาทับจริงๆแล้วเนี่ยดาวพฤหัสท่าในของดวงเมืองอ่ะมันจะมีทั้งดีและไม่ดีแฝงอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันนี้มาทับก็คือมันอะไรสักอย่างอีกแล้วอะทุกคนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจนถึงสองห้าหกหกสองห้าหกเจ็ดพิมยังไม่เห็นแนวโน้มที่มันจะสามารถฟื้นขึ้นมาได้จริงๆจังๆขนาดนั้นเลยธุรกิจหรือว่าอะไรที่จะทำอะชะลอตัวก่อนแล้วก็ ลองมองหาธุรกิจแบบอื่นที่ไม่ต้องอาศัยหน้าร้านไม่ต้องอาศัยรัฐบาลนี่ก็หมยไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเยอะเกินไปอ่ะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเกียิจังเลยที่จะต้องพูดคาเนี้ยคาว่าแบบเริ่มต้นที่ตัวเองหรือพึ่งพาตัวเองอ่ะเราพูดเลยว่าจากดวงเมืองอันนี้พูดในมุมมองของการดูดวงนะเราพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยอะไรประมาณน,นั้น อันนี้เราบ่นมาเยอะแล้วรู้สึกว่าอินเทริววันนี้มันเยอะมากๆนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างสําคัญดาวพฤหัสที่มันชะลอตัวมันจะชะลอตัวไปถึงปลายปีเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันจะเป็นขาที่มันจะขยับไปข้างหน้าแล้วแล้วที่สําสคัญใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นหรืออะไรที่เรามองว่ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นอะ่ะหลังจากนี้มันจะเป็นขาที่ ไม่ได้ตกกระนำของกรดาษนั้นแต่ว่าไม่ใช่ขาขึ้นแบบที่มันขยับไปข้างหน้าแบบช่วงต้นปีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงประมาณปลายปีอีกรอบแล้วกันเพราะว่าคิดว่าดาวมันเหมือนกันช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี2563อ่ะแล้วมันเหมือนกับปลายปีช่วงประมาณเดือนธันวาคม2563อีกรอบหนึ่งไปดูนะว่าช่วงนั้นกราฟอะไรยังไงเป็นยังไงเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกับตรงนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวการงานของราศีพิจิกอ่ะก็คือดาวอาทิตย์ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยมันเพิ่งย้ายก็คือย้ายสัปดาห์นี้เลยทีนี้ย้ายไปอยู่ในช่องที่เรียกว่ามรณะนะคะมรณะเนี่ยแปลว่าสูญเสียงานเดิมๆไปงานโปรเจกต์นั้นจบไปแล้วนะคะหรือว่ากําลังทําโปรเจกต์ใหม่แต่ยังไม่ได้ออกมาก็ได้นะคะหรือว่าไปทําให้คนอื่นแต่ว่าเงินยังไม่ได้ก็ได้นะอะไรลักษณะนี้นะคะแล้วพิมพ์อยากให้เรามาระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ดาวประจําตัวของชาวราศีพิจิกอะ่ะคือตัวพิมพใช้ดาวองค์การอ่านพิจิกกันก็จะอ่านว่าช่วงนี้ไม่่อย ีสักเท่าไหร่อยากให้ระมัดระวังการไปงัดข้อกับ เพื่อนนะคะการงัดข้อกับพี่น้องถ้าทํางานร่วมกับที่บ้านจะมีปัญหากับพี่น้องค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ถ้ามีรถแล้วก็ต้องทํางานกับรถด้วยนะคะก็อาจจะเสียได้นะคะระวังค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมองว่าจะมีเหตุให้จ่ายเงินเรื่อยๆแหละและหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวสัก1 2ถึงสัปดาห์เนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะคะการเงินในภาพรวมพิมพ์ว่า2เดือนก็พอได้แหละแต่ว่าถามว่ามันดีขึ้นมากไหมก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นมากนะคะแค่กลับมาสถเียรเท่า เองก่อนที่มันจะดีขึ้นมันจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะหลายๆก้อนแล้วก็อาจจะสัมพันธ์กับหนึ่งพี่น้องนะคะสัมพันธ์กับญาตินะคะเช่นการจ่ายค่าประกันเอ่ยอะไรที่มันเกี่ยวกับค่าสุขภาพนะคะก็ต้องระวังเรื่องนี้ส่วนความรักนะคะคนโสดอย่าเพิ่งไปรักใครแล้วกันตอนนี้นะคะดาวความรักนะคะและดาวคนรักก็เดินไม่ดีดาวประจําตัวก็เดินไม่ดีนะคะอยู่โสดๆสดก่อนดีกว่า ช่วงนี้นะคะพิมพอยากให้เรามาระวังเรื่องคนเข้ามาหลอกลวงหรือว่าเข้ามาพูดเป่าหูเราแล้วก็หวาดเสน่ใสเ่เราแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรกับเราจริงนะคะถ้ามีคนเข้ามาคุยแล้วเราเป็นสายเปยถ้าเปยตอนนี้ก็คือเปยแล้วเขาก็หายไปเลยนะก็อยากให้ระวังส่วนคนมีแฟนค่ะคุณแฟนก็อาจจะสเสน่ห์แรงได้ในช่วงนี้นะคะส่วนเรากับเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันเหมือนอยู่กันคนละช่องสัญญาณอ่ะในช่วงนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิด ราศีพิจิกนะคะและคนที่เป็นแฟนราศีพิจิกให้จูนกันได้ในช่วงนี้นะอย่าเพิ่งทะเลาะกันใหญ่โตในช่วงเนี้เพราะว่าคนราศีพิจิกคือถ้าคุณไปทะเลาะกับใครช่วงเนี้ยังไงก็ไม่ชนะดาวประจําตัวมันอ่อนแรงอ่ะมันไม่ค่อยโอเคถ้าจะคุยอะไรที่มันต้องแตกหักอ่ะพิมพ์ว่าเลื่อนไปอีกสักระยะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่อยากแตกหักอ่ะคือมันจะได้แตกหักจริงไงในช่วงนี้ก็เลื่อนไปก่อนรอนสักนิดนึงสมมติว่าผ่านช่วง2อสเดือนนี้ไปปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่อ่ะมันอาจจะคลี่คลายลงได้นะคะโอเคค่ะสําหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วอย่าลืมติดตามรายการสตาราสีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบไทยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมพ์ฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของแซลมอนพอดแคสต์สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ